สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามาพบกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ายินดีต้อนรับฝากช่องน้อยๆของสาวแตงนะเด้อมันนี่อยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้อง สิมาให้รีวิวเบิ่งข้าวให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นอยากเบิ่งข้าวสาวแตงว่าสิสุกหรือบ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้อยู่แถวเทิงเนาะจ้านี่เนาะ ข้าวอันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะอยู่เดี๋ยวสาวแตงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า ข้าวสาวแตงก็ได้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ เหลืองอลามเนาะอีกบ่เฮิงก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะจ้า ข้าวก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันยามมัน มาพบมาพ้อกันยามแลงๆเด้อจ้าเนาะ4 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็ได้ เหลืองเบิดแล้วเนาะ อีกบ่เฮิงพ่อแม่พี่น้องเบิดเดือนนี้สาวแตงก็สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ย่างไปพุ่นเนาะ เลิกงานเลิกการแล้วบ่จ้ะ ได้เลิกงานก็ขอให้กลับบ้านกลับช่องอย่างปลอดภัยเด้อ พาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำยามแลงๆเนาะจ้า ทงพ่อแม่พี่น้องเลย กันนกยันนกมันย่านเนาะ ข้าวสาวแตงก็ได้ โตกำลังมานก็มีเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง โตสุกแล้วก็ได้สิสุก โตสิได้เกี่ยวก็ได้เนาะจ้ะ นี่จะแต่งสิให้เบิ่งให้กำลังมานเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะจ้ะนี่เนาะ เขากำลังมานก็หลายเติบเนาะจ้ะ ลมพัดวีวีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดเดือนนี่ก็ถ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องถ่าพ้นเบิดก็สิได้เกี่ยวเนาะจ้ะนี่เนาะ นาสแตงก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้แม่สแตงเลี้ยงควาย ถ่ายเบิ่งรอบๆเนาะจ้า ข้าวกะ มีเบ้งแหน่บ่เบ้งแหน่เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้า ข้าวก็ได้ สาวแตงก็พาเบิ่งข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่ยาวเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาแล้วเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวแตงแหน่เด้อ เพื่อสิเป็นกำลังแฮงใจสาวแตงสร้างคลิปใหม่มื้อต่อๆไปเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้า ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ชมคลิปสาวแตงเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า